ซีรีส์ป่าหิมพานต์ตอนที่1เปิดตำนานแดนลึกลับค่ะ
เคยลองนึกถึง ดินแดนที่มันซ่อนเร้นอยู่ระหว่างโลกเรากับสวรรค์ไหมครับ แบบสถานที่ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตน่าทึ่ง พืชพันธุ์แปลกๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย มันชวนให้จินตนาการตามไปไกลจริง ๆ นะครับ
ค่ะ เป็นดินแดนในฝันหรือในตำนานที่หลาย ๆ วัฒนธรรมก็มีเรื่องเล่าคล้าย ๆ กันนะคะ ความลึกลับแบบนี้ล่ะค่ะที่มันดึงดูดใจเรา
ใช่เลยครับ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของดินแดนในตำนานแบบนั้นที่แบบอยู่ใกล้ตัวเรามากๆในเชิงวัฒนธรรมเลย นั่นก็คือป่าหิมพานต์และที่สำคัญคือการคุยของเราวันนี้เนี่ยถือเป็นการเปิดซีรีส์ใหม่ของเราเลยนะครับ เราจะพาไปสำรวจแง่มุมต่างๆ ของป่าในตำนานแห่งนี้กันแบบ ต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ เลย
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะเรื่องป่าหิมพานต์นี่คือแบบรายละเอียดเยอะมาก ซับซ้อน มีหลายมิติให้ค้นหาจริง ๆ ค่ะ
แน่นอนครับแล้วก็ด้วยความที่ตำนานเกี่ยวกับป่าหิมพานต์เนี่ยมันมีหลากหลายกระแสความเชื่อมากๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ
การคุยของเราก็อาจจะหยิบยกบางสายความคิดบางเรื่องเล่ามาประติดประต่อกัน ซึ่งก็อาจจะไม่ตรงเป๊ะๆกับที่บางท่านเคยได้ยินมา ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองกันไปนะครับ
ค่ะ จริง ๆ การศึกษาตำนานก็ต้องเปิดรับความหลากหลายอยู่แล้วนะคะ เพราะมันสะท้อนการตีความที่อาจจะต่างกันไปในแต่ละยุคสมัยหรือแต่ละพื้นที่ด้วย
เอาล่ะครับ มาเข้าเรื่องกันเลย ป่าหิมพานต์ที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ใช่แค่ป่าธรรมดาทั่วไปนะฮะ แต่เป็นดินแดนลึกลับที่เรามักจะเจอในวรรณคดีหรือในความเชื่อทางพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ
ภาพลักษณ์ก็คือจะสวยงามอุดมสมบูรณ์ แต่ก็แฝงความน่าเกรงขามไว้ด้วย เป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตพืชพันธุ์แปลกๆ ที่เราอาจจะคุ้นตาจาก ภาพจิตรกรรมฝาผนังตามวัด หรือในนิทานเรื่องเล่าต่างๆ
ใช่เลยค่ะ ถ้าดูจากชื่อหิมพานต์นี่ก็พอจะโยงได้นะคะว่ามีรากศัพท์มาจากคำว่าหิมาลัย คือเทือกเขาหิมาลัย
อ๋อ หิมาลัย
ใช่ค่ะ แต่ว่าตามความเชื่อทางพุทธกับฮินดูเนี่ย ตำแหน่งจริง ๆ ของป่าหิมพานต์เขาไม่ได้เชื่อว่าอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยในโลกเรานะคะ
อ้าวเหรอครับ แล้วอยู่ตรงไหนล่ะครับ
เขาเชื่อว่าตั้งที่อยู่ที่เชิงเขาพระสุเมรุ ซึ่งถือเป็นแกนกลางของจักรวาลตามคติไตรภูมิเลยค่ะ
โห ศูนย์กลางจักรวาลเลยเหรอครับ พอบอกแบบนี้แล้วมันยิ่งทำให้รู้สึกว่าป่านี้มัน พิเศษมากๆเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
เหมือนเป็นจุดเชื่อมต่ออะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ มิติอื่น พลังงานหรืออะไรแบบนั้น
การที่ตำแหน่งป่าหิมพานต์อยู่ตรงเชิงเขาทำให้สถานะของป่านี้มัน ดูโดดเด่นกว่าดินแดนอื่น ๆ ในจักรวาลวิทยาแบบพุทธฮินดูนะคะ มันเหมือนเป็นเขตแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ชั้นต่าง ๆ หรืออาจจะรวมถึงภพภูมิอื่น ๆ ด้วยค่ะ
อื โห น่าค้นหามากๆเลย
ซึ่งเราก็จะมาค่อยๆ คลี่คลาย ค่อยๆ สำรวจกันไปในซีรีส์นี้ล่ะค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มจากจุดกำเนิดก่อนเลย ป่าหิมพานต์นี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ คือมีใครสร้างขึ้นมาหรือเปล่า
ตามความเชื่อโบราณนะคะ ไม่เชิงว่ามีใครสร้างขึ้นมาแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ แต่เชื่อว่ามันก่อกำเนิดขึ้นมาพร้อมๆ กับการเกิดของจักรวาลเลย
โอ้โห เกิดพร้อมจักรวาล แล้วจุดประสงค์ล่ะครับ ทำไมต้องมีป่าหิมพานต์มันมีไว้เพื่ออะไร
ก็เชื่อกันว่าป่าหิมพานต์เป็นสถานที่ที่สงบแล้วก็บริสุทธิ์มากๆ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายต่างๆ เพื่อไปบำเพ็ญเพียรทางจิตวิญญาณ
อ๋อ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าฤาษีนักพรตหรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตกึ่งเทพต่างๆ ที่ต้องการแสวงหาความหลุดพ้น หรือฝึกฝนพลังจิตนะคะ
ฟังดูเหมือนเป็นเขตรักษาพันธุ์ทางจิตวิญญาณอะไรแบบนั้นเลยนะครับ แล้วป่านี้มันเชื่อมต่อกับโลกมนุษย์เราบ้างไหมครับ หรือว่าอยู่กันคนละมิติตัดขาดไปเลย
ในตำนานก็เล่าว่ามีการเชื่อมต่อกันอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทางเปิดโล่งที่แบบใครจะเดินเข้าออกก็ได้
ครับ
เชื่อกันว่ามีช่องทางลับหรือเหมือนประตูมิติที่ซ่อนอยู่ ซึ่งจะเปิดรับเฉพาะผู้ที่มีบุญบารมีสูงๆ มีพลังจิตแก่กล้า หรือคนที่ฝึกฝนตนจนถึงระดับที่เหมาะสมเท่านั้นค่ะ
โห มีเงื่อนไขด้วย ถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสหลุดเข้าไปได้จริง ๆ นี่ อยากจะเข้าไปเห็นอะไรมากที่สุดในป่าหิมพานต์ครับ
อืม
ส่วนตัวผมนะ ผมคงอยากไปดูพวกสัตว์แปลกๆอะครับ ที่แบบรูปร่างผสมผสมกัน หรือไม่ก็ต้นไม้ที่ออกผลเป็นของวิเศษอะไรแบบนั้น
แต่ละคนก็คงมีสิ่งที่อยากเห็นต่างกันไปเนาะ บางคนอาจจะอยากไปคุยกับฤาษี
อ๋อครับ
บางคนอาจจะอยากไปเห็นสระอโนดาตที่เป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำสำคัญสำคัญ หรือบางคนก็อาจจะแค่อยากไปสัมผัสบรรยากาศที่มันบริสุทธิ์จริง ๆ ก็ได้ค่ะ
ครับ แล้วในเชิงวรรณกรรมล่ะครับ ป่าหิมพานต์นี่มีบทบาทเยอะไหม เราเจอบ่อยในเรื่องอะไรบ้างครับ
บทบาทเด่นมากเลยค่ะ ปรากฏทั้งในคัมภีร์สำคัญสำคัญอย่างไตรภูมิพระร่วง ที่อธิบายโครงสร้างจักรวาล แล้วก็ในวรรณคดีไทยหลายเรื่องเลย
แสดงว่าป่าหิมพานต์ในวรรณคดีก็เหมือนเป็นบททดสอบของตัวละครด้วย ทั้งความสามารถ ความมุ่งมั่น คุณธรรม ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นแบบนั้นเลย
แล้วในเชิงสัญลักษณ์ล่ะครับ ป่าหิมพานต์เนี่ยมันสะท้อนอะไร
โดยรวมนะคะ ป่าหิมพานต์เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความอุดมสมบูรณ์ ความสงบสุข แล้วก็ความธรรมชาติที่ยังไม่ได้ถูกรบกวนจากมนุษย์ เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างโลกกับสวรรค์ เป็นเหมือนดินแดนในอุดมคติ ที่สะท้อนความปรารถนาลึกๆของมนุษย์เรา ที่อยากจะเข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ธรรมชาติที่บริสุทธิ์มากๆนะคะ
ฟังดูเป็นสถานที่ที่ซับซ้อนแล้วก็มีความหมายลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ ทีนี้มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากคือเรื่องการปกครองครับ
ค่ะ
ในป่าที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายรูปแบบขนาดนี้ ทั้งฤาษีเทพ สัตว์มีฤทธิ์ต่างๆ เนี่ย พวกเขาอยู่ร่วมกันได้ยังไงครับ คือใครเป็นใหญ่ ใครมีอำนาจสูงสุด มันมีระบบระเบียบเหมือนโลกมนุษย์เราไหมครับ
คำถามนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ เพราะว่าระบบการปกครองในป่าหิมพานต์เนี่ย มันต่างจากโลกมนุษย์ที่เราคุ้นเคยกันมากเลย
ต่างยังไงครับ
คือไม่ได้มีกษัตริย์ หรือจักรพรรดิองค์เดียวที่ปกครองทั้งหมดนะคะ แต่เป็นลักษณะที่อาจจะเรียกว่าการปกครองแบบกระจายศูนย์ หรือ decentralized governance ถ้าเทียบกับศัพท์สมัยใหม่นะคะ
โห การปกครองแบบกระจายศูนย์ ฟังดูทันสมัยจังครับ แต่มันทำงานยังไงในบริบทของป่าในตำนานแบบนี้ล่ะครับ
ก็ลองนึกภาพตามนะคะ สิ่งมีชีวิตหลากหลายมาก ทั้งทรงพลัง บินได้ ดำดินได้ อยู่ในน้ำก็มี แถมยังมีผู้ทรงศีลอย่างฤาษีอีก
ครับ นึกภาพออกเลย
การจะให้ใครคนเดียวมาปกครองทั้งหมดเนี่ย มันคงเป็นไปได้ยาก ระบบมันก็เลยเป็นการแบ่งอำนาจหน้าที่กันไปตามลำดับชั้น ตามบทบาท ซึ่งพอจะแบ่งได้เป็น 3 ระดับหลักๆ ค่ะ
น่าสนใจครับ ระดับแรกคืออะไรครับ ใครอยู่บนสุดเลย
ระดับสูงสุดเนี่ยอำนาจไม่ได้มาจากกำลังกายหรืออาวุธนะคะ แต่มาจากพลังทางจิตวิญญาณ แล้วก็ภูมิปัญญาค่ะ ผู้ที่อยู่ในระดับนี้จะมี 2 กลุ่มหลักๆ
กลุ่มไหนบ้างครับ
กลุ่มแรกก็คือ เหล่าฤาษีและนักบวชค่ะ ท่านเหล่านี้ก็จะอาศัยอยู่ในอาสมตามป่าเขา หรือในถ้ำหน้าที่หลักก็คือบำเพ็ญเพียร เผยแผ่ธรรมะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เป็นเหมือนผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทต่างๆ
อ๋อ ผู้ไกล่เกลี่ย
ใช่ค่ะ โดยใช้หลักธรรมใช้เหตุผลไม่ได้ใช้กำลังตัดสิน
เหมือนเป็นสภาที่ปรึกษาอาวุโส หรือศาลทางจิตวิญญาณอะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วอีกกลุ่มล่ะครับ
อีกกลุ่มก็คือเหล่าเทพและนางฟ้าค่ะ โดยเฉพาะที่มาจากสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ซึ่งตามความเชื่อทางพุทธ ถือเป็นสวรรค์ชั้นที่อยู่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์ แล้วก็ป่าหิมพานต์มากที่สุดค่ะ
ครับ
เทพเหล่านี้อาจจะไม่ได้อยู่ในป่าตลอดเวลานะคะ แต่เหมือนมีวิมานที่เชื่อมต่อกัน แล้วก็จะคอยสอดส่องดูแล อาจจะลงมาช่วยเหลือ หรือจัดการปัญหาที่มันเกินกำลังของสิ่งมีชีวิตในป่าเมื่อถึงคราวจำเป็นนะคะ
อ๋อ เหมือนเป็นผู้คุ้มกฎจากเบื้องบน คอยดูภาพรวม แล้วอำนาจของทั้งฤาษีทั้งเทพนี่ เป็นที่ยอมรับของพวกสัตว์วิเศษอื่นๆทั่วไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อำนาจที่มาจากคุณธรรม บารมี แล้วก็ภูมิปัญญาแบบนี้ เป็นที่ยอมรับแล้วก็เคารพนับถือจากสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ในป่า ซึ่งนี่ก็เป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้ป่าหิมพานต์ยังคงความสงบสุขไว้ได้นะคะ
โห เป็นระบบที่น่าทึ่งมากครับ ใช้ธรรมะนำหน้าจริง ๆ แล้วระดับถัดมาล่ะครับ ระดับกลางคือใครครับ
ระดับกลางนี่แหละค่ะ คือระดับการปกครองที่จับต้องได้มากที่สุดในแต่ละเผ่าพันธุ์
อ๋อครับ
ผู้มีอำนาจก็คือเหล่าพญาสัตว์ หรือผู้นำของแต่ละสปีชีส์นะคะ ซึ่งก็มักจะเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุด มีสติปัญญาบารมี แล้วก็มีความเป็นผู้นำเหนือกว่าตัวอื่น ๆ ในเผ่าพันธุ์เดียวกัน
พญาสัตว์แค่ชื่อก็ยิ่งใหญ่แล้ว พอจะยกตัวอย่างพญาเด่นๆ ได้ไหมครับ
มีเยอะมากเลยค่ะ ที่เราคุ้นหูกันบ่อยๆ ก็เช่นพญาสีหะหรือสิงห์หรือพญาคชสีห์ที่เป็นสิงห์ผสมช้าง พวกนี้ก็ถือเป็นเจ้าป่า ปกครองสัตว์กินเนื้อ
ครับ
พญานาคก็ปกครองโลกบาดาลแล้วก็แหล่งน้ำสำคัญในป่าอย่างสระอโนดาต
พญานาค
หรือพญาครุฑแล้วก็พญาหงส์ที่เป็นใหญ่ในหมู่สัตว์ปีก ปกครองท้องฟ้าอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โห แต่ละองค์นี่คือสุดยอดของเผ่าพันธุ์ตัวเองจริง ๆ แล้วการปกครองภายในหรือระหว่างเผ่าพันธุ์ล่ะครับ พวกเขาจัดการกันยังไง
ปกติแล้วสัตว์แต่ละชนิดก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของพญาของตัวเองนะคะ มีอาณาเขต มีวิถีชีวิตกันไป แต่ถ้าเกิดความขัดแย้งที่มันข้ามเผ่าพันธุ์ขึ้นมา
ครับ
เช่นการล้ำเขตแดน แย่งชิงทรัพยากร หรือเรื่องบาดหมางอื่นๆ เนี่ย ตอนนั้นล่ะค่ะ ที่เหล่าพญาสัตว์จะต้องเข้ามาจัดการ อาจจะด้วยการเจรจาต่อรองกันก่อน แบ่งปันผลประโยชน์ หรือถ้าตกลงกันไม่ได้จริง ๆ ก็อาจจะนำไปสู่การประลองกำลัง หรือสู้กันเพื่อตัดสินปัญหา หรือเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของเผ่าพันธุ์ตัวเองค่ะ
โอ้โห นึกภาพตามเลยครับ การเผชิญหน้ากันระหว่างพญานาคกับพญาครุฑหรือพญาสิงห์กับพญาช้างอะไรแบบนี้ คงจะแบบยิ่งใหญ่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มันสะท้อนพลังอำนาจในธรรมชาติจริง
ใช่ค่ะ ฉากแบบนี้ก็เลยมักจะถูกนำไปสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะ เป็นวรรณกรรมอยู่บ่อยๆนะคะ มันแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในป่าหิมพานต์
ๆ ครับ แล้วระดับล่างสุดล่ะครับ มีใครบ้าง
ระดับล่างก็คือประชากรส่วนใหญ่ของป่าเลยค่ะ ซึ่งก็คือเหล่าสัตว์วิเศษ แล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่ไม่ได้มีสถานะเป็นผู้นำ
อ๋อ
เช่นพวกกินรีที่รูปร่างครึ่งคนครึ่งนก อาศัยอยู่เป็นกลุ่มๆ
ครับ เคยเห็นในภาพวาด
หรือสัตว์วิเศษอื่น ๆ อีกมากมายนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ที่อาศัยกระจัดกระจายกันไปตามพื้นที่ต่างๆ
แล้วหน้าที่ของประชากรกลุ่มนี้คืออะไรครับ
หน้าที่หลักๆ ก็คือการดำรงชีวิตตามวิถีของเผ่าพันธุ์ตัวเอง ดูแลรักษาถิ่นที่อยู่ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่มันซับซ้อนแล้วก็ยิ่งใหญ่ของป่าหิมพานต์นะคะ
ฟังดูเป็นระบบนิเวศแล้วก็การปกครองที่ละเอียดอ่อน น่าสนใจมากเลยครับ พอได้เข้าใจระบบการปกครองแบบนี้แล้ว ยิ่งทำให้เห็นเลยนะครับว่า ป่าหิมพานต์ไม่ใช่แค่ป่าสวยงามตามจินตนาการ แต่มันคือโลกที่มีระเบียบ มีชีวิตชีวา แล้วก็มีความซับซ้อนในตัวเองจริง ๆ และนี่ก็เป็นเพียงการเริ่มต้นการสำรวจป่าหิมพานต์ของเราในซีรีส์นี้นะครับ ถ้ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวป่าหิมพานต์ที่ได้ฟังไป หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมที่น่าสนใจเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ อยากรู้ว่าแต่ละท่านประทับใจ หรือว่าสงสัยในประเด็นไหนเป็นพิเศษบ้าง
ค่ะ การแลกเปลี่ยนมุมมองการจะทำให้การสำรวจเรื่องราวนี้สมบูรณ์แล้วก็สนุกยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ
แน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของซีรีส์ป่าหิมพานต์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ